ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการ The Change พลิกจิตชีวิตเปลี่ยน โดยสภาพระธรรมกถึกแห่งคณะสงฆ์ไทย ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพ ก่อนอื่นทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตานุเคราะห์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดยานนาวาในฐานะที่ท่านเป็นสภานายกของสภาพระธรรมกถึกได้ให้สมาชิกของสภามาดำเนินรายการ สนทนาธรรมเพื่อเป็นการเผยแผ่คุณธรรมพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กว้างขวางยิ่งขึ้นจึงขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ รายการ The Change พลิกจิตชีวิตเปลี่ยนเป็นรายการที่นำเอาเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในสังคมไทยปัจจุบันมาพูดคุยโดยอ้างอิงถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ว่าการที่คนเราเกิดมานั้นก็จะมีการทำผิดพลาดบ้างอะไรบ้างชีวิตก็มีความผิดพลาดกันบ้างแต่เมื่อผิดพลาดแล้วรู้ตัวแล้วก็กลับตัวกลับใจใหม่ การกลับใจกลับตัวกลับใจใหม่หรือว่าพลิกจิตใหม่ได้นั้นทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นั่นเป็นเป้าหมายเป็นวัตถุประสงค์ของคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะทำให้ คนจากเปลี่ยนจากคน ที่ไม่ดีเป็นคนดีเปลี่ยนจากคนที่มีกิเลสเป็นคนหมดกิเลสได้นั่นก็เพราะว่า พลิกจิตชีวิตเปลี่ยนนั่นเอง วันนี้ทางรายการได้มีผู้ร่วมรายการ โดยได้มีเยาวชนคนรุ่นใหม่มาร่วมสนทนากันด้วยในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำ พระคุณเจ้าที่มาร่วมรายการกับเรา ท่านเป็นพระนักเผยแผ่นะ เป็นพระมหา ที่ยังเป็นอยู่ใน วัยกำลังอยู่ในวัยทำงานศึกษาเล่าเรียนแต่ว่ามีจิตอาสาที่ รักในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อยู่วัดอนงคารามนะท่านพระมหาสิริชัย Dhammanusarie นะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับอาจารย์เจ้าคุณครับ
แล้วผู้ที่มาร่วมสนทนากับเราในวันนี้มาให้เราได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยเพื่อเปิดเผยมุมมองต่างๆที่ เยาวชนคนรุ่นใหม่มีต่อพระพุทธศาสนา เป็นนักศึกษาจาก วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองนะต่อท่านผู้ชมค่ะเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกุณิตาจำปาหอมค่ะ ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีค่ะ
ค่ะ นี่เป็นเยาวชนคนแรกของรายการในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมี ในตอนที่2ก็จะมีอีกท่านหนึ่งมาร่วมพูดคุยสนทนากัน วันนี้ทางรายการ
อ่า
มีความดีใจที่
อืม
มี
มีจิตอาสา
เด็กน้อยนักศึกษานะที่มา
อืมครับ
ร่วมออกรายการกับเรา เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึง ความสนใจหรือความใส่ใจ ว่าง่ายๆคือไม่กลัวพระ คนรุ่นใหม่ต้องไม่กลัวพระแล้ว
ครับ
นะไม่กลัววัดใช่ไหมท่าน
ครับใช่ครับ เพราะว่าคือเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยก็ยังเวลาเห็นพระแล้วก็มักจะกลัวมักจะตกใจยังไม่ค่อยจะจริงใจกับพระนะครับจริงใจกับพระนี่คือหมายความว่าเห็นพระแล้วเริ่มใส่ศรัทธาครับเริ่มใส่ศรัทธาก็วันนี้ ก็เรียนมาจากวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีนะน้องชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องบีเจ้าค่ะ
น้องบีนะชื่อน้องบีอ๋อพระอาจารย์เรียกเราว่า เรียกว่าน้องบีแล้วกันนะคือโดยปกติแล้วเนี่ย น้องบีเนี่ยอยู่ที่บ้านแล้วทำงานอะไรยังไงไหม หรือว่า
ก็ช่วยงานที่บ้านแล้วก็ทำงานเสริมข้างนอกเจ้าค่ะ
อ๋อคือทั้งทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วย
เจ้าค่ะ
อ๋อคือ
ที่เรียนนี่เรียนปวส
เรียนปวสปีหนึ่งเจ้าค่ะ
ปีหนึ่งสาขา
สาขาทวิภาคีเจ้าค่ะธุรกิจค้าปลีก
อืม
เห็นว่าสาขานี้มี วิธีการ จัดการเรียนการสอนที่ ทันสมัยนะเขาจัดการเรียนการสอนยังไงฮะ
คือเรียน2วันเจ้าค่ะ แล้วก็หยุดวันหนึ่งแล้วก็อีก4วันเป็นการฝึกงานเจ้าค่ะ แล้วก็นำคะแนนที่ฝึกงานมารวมกับคะแนนที่เรียนนะคะ เหมือนว่า การไปทำงานของเราเหมือนการเรียนวิชาเรียนหนึ่งอะค่ะ มีหน่วยกิตแล้วก็มีวันเวลาทำงานเจ้าค่ะ
ไปทำงานกี่วันอาทิตย์หนึ่งตอนนี้
ทำงาน 4-5 วันเจ้าค่ะ บางวันหยุดก็ไปทำ
4-5 วัน ที่สถานที่ที่ไปทำงานคือที่ไหน
สาขาเดอะมอลล์บางแคเจ้าค่ะ
เกี่ยวกับอะไร
ร้านแมคโดนัลด์ค่ะ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด
แมคโดนัลด์แล้วเราก็
อืม
คือก็ไม่เคยไปนั่งฉันนะเคยเห็นเดินเดินผ่านนะ
ห้าว
เจ้าค่ะ
เราต้องไปปรุงอะไรไหมหรือว่าเขาทำเสร็จแล้วอะไรยังไง
ก็
<laughs> เด็กเสิร์ฟอย่างเดียวหรือว่า
ทำใหม่ทุกชิ้นน่ะเจ้าค่ะ ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง
เราเสิร์ฟด้วยเราเป็นคนทำเนี่ยยังไงครับ
เป็นคนทำด้วยเจ้าค่ะ
เหรอ
เจ้าค่ะ
อืม
อ๋อได้วิชา ทำไก่ทอดมาด้วยเหรอ
เจ้าค่ะ
แมคโดนัลด์เนี่ยนะแมคโด
เจ้าค่ะ
อืม
นัลด์คือไก่ทอดใช่ไหม
ไก่ทอดแล้วก็เบอร์เกอร์ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยกล้อง
คือเรารุ่นเก่าคือไม่ค่อยรู้จักแมคโดนัลด์รู้จักแต่แม็กเย็บกระดาษ
ครับ ครับ ครับใช่ครับอาจารย์ก็คือเราทั้งทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยนะ
ค่ะ
เออแล้วพ่อแม่ส่งเรียนด้วยใช่ไหมหรือว่า
เออดีมากดีมาก
ก็ถ้า
ช่วยกัน
บางเดือนที่ ไม่ได้ก็ ท่านก็ให้เจ้าค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ขอ
อืม อืมแล้วทางครอบครัวเราเนี่ยช่วยแบบนี้แล้วเนี่ยคือแล้วเรามีส่วนช่วยอะไรกับครอบครัวบ้างอะ
ก็ช่วยบางที ก็เหมือนว่า พ่อแม่อยากทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อมาให้เขาเพราะว่าท่านก็ไม่ค่อยออกนอกบ้านเท่าไหร่เจ้าค่ะ
ตอนนี้อยู่กับพ่อกับแม่ด้วยหรือเปล่าตอนพักอยู่เนี่ย
พักอยู่กับแม่เจ้าค่ะพ่อทำงานต่างจังหวัด
อ๋อ อ๋อคือตอนนี้กลับมาบ้านก็พักอยู่กับแม่
เจ้าค่ะ
อ๋อก็ต้องนอกจากจะเรียนนอกจากจะทำงานแล้วก็ อยู่ที่บ้านก็ต้องช่วย พ่อแม่ทำงานบ้านด้วยนะอืม
อืมครับก็ทำให้นึกถึงหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาอยู่ข้อหนึ่งอาจารย์ครับ
อืมอืม
เขาบอกว่านิวิตตังสาธุรูปังกตัญญูกตเวทิตาแปลว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี
อืม
ครับอันนี้ก็เราก็จัดว่าอยู่ในเป็นคนดีไหมครับอาจารย์ครับ
เออ คือหน้าที่ของเด็กเนี่ย หน้าที่ของเด็กมีอะไรบ้างใช่ไหมหน้าที่ของเด็ก ที่ยังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนก็ต้องศึกษาเล่าเรียนอย่างหนึ่งอันนี้เป็นคล้ายๆภาระหน้าที่ต้องทำใช่ไหมวัยนี้ก็ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่ นอกจากเรียนแล้วจะเรียนอย่างเดียวโดยไม่ทำงาน มันขาดประสบการณ์นะชีวิตนะ
ครับใช่
มันมีความรู้แต่ในห้องเรียนสี่เหลี่ยมนะมันไม่ได้โลกเรามันไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมนะโลกเรามันเป็นกลมๆนะ
ครับ
เราจะไปเรียนในห้องสี่เหลี่ยมแค่นั้นไม่พอได้ไปเรียนด้วยได้ทำงานด้วยนี่ถือว่า โชคดีนะ ถือว่าโชคดีได้ค่าจ้างด้วยใช่ไหมได้ค่าแรงไหม
ได้เจ้าค่ะ
อ่านี่โอ้โห
อืม
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเงินนะ
ครับ
แล้วก็งั้นก็มีเงินจ่ายค่าเทอมตัวเองได้สินะ
ครับ แล้วก็เป็นคนดีเป็นคนดีในสายตาพระพุทธศาสนาด้วยนะเพราะว่าในสายตาของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือ
เออ อ่า
ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นคนดีในสายตาใครแต่ว่าเราก็เป็นคนดีในสายตาของพระพุทธศาสนาขอให้เราภูมิใจในส่วนนี้ไว้นะครับก็ต่อไปก็อยากจะ ขอถามหน่อยก็คือว่าเวลาเราอยู่ในโรงเรียนเราอยู่ในสังคมเพื่อนหรือว่าอยู่ในสังคม กลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ก็ตามเนี่ยเรามีจุดเด่นอะไรบ้างที่ว่า เยาวชนน้องๆที่สามารถเลียนแบบเราได้ทางที่ดีอะนะ
เจ้าค่ะ
เป็นแบบอย่างให้รุ่นน้องได้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เนี่ย
คือจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะเจ้าค่ะไม่ว่าปัญหาจะเข้ามายังไงแต่ก็มองปัญหาว่าเป็น เหมือนเป็นเกมด่านหนึ่งที่เราต้องผ่านไปอะเจ้าค่ะคือไม่ยึดติดกับมันมาก
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ค่อยๆคิดวิธีแก้ปัญหาไปทีละขั้นตอนเจ้าค่ะไม่ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป
อืม คือไม่ยอมแพ้ต่อปัญหานะสู้
เจ้าค่ะ
อืม
สู้ค่ะ
สู้กับปัญหาเอ๊ะเมื่อกี้คุยกันก่อนหน้านี้เห็นบอกว่า มีพ่อเป็นพระยังไงนะ
อ๋อ
เป็นลูกพระ
อืม
เป็น
ยังไงนะ
เหมือนว่าท่านอุปถัมภ์มาตั้งแต่เล็กอะค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็ เหมือนจะแยกทางกันนะคะแต่ว่าก็ยังติดต่อกันอยู่ค่ะเจ้าค่ะ
อืม อืม
อ๋อ
อ๋อเอาแล้วเลยหลวงพ่อเลย
ครับ
ได้อุปถัมภ์
อืม
อุปถัมภ์หมายถึงท่านส่งเรียนส่งอะไรให้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
หรือเปล่า
ก็ ค่ะ
อืม
บางครั้งที่กลับไปหาท่านท่านก็จะให้อุปกรณ์การศึกษามาเช่น ซื้อโน้ตบุ๊กของท่านที่ไม่ใช้แล้วท่านก็ซ่อมแล้วก็ให้มาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม
ขอนามของหลวงพ่อให้ประกาศให้
พระครูโพธิธรรมปัญญาเจ้าค่ะ
อยู่ที่
อ๋อ
วัดโพธิ์ศรีทองเจ้าค่ะ
โพสีทอง
ตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าค่ะ
ร้อยเอ็ดปัจจุบันมีตำแหน่งเป็น
อืม
เป็นพระครูเจ้าค่ะแล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะ อำเภอ
อืมคือนอกจากจะมีพระอยู่ในใจแล้วเนี่ยยังมีพระด้านนอกคอยอุปถัมภ์มาอีก
มี อันนี้นี่โชคดีคือนอกจากว่ามีพระพ่อพระแม่แล้วเนี่ยยังมี
อืม
พระหลวงพ่อพระจริงๆมาคอยดูแลสั่งสอนด้วยอันนี้เรียกว่า
อืม ครับ
ป้องกันให้ทุกทางนะ
อืม
เป็นคน ทำให้เป็นคนใกล้ศาสนา กว่าคนอื่น
ครับ ครับ
นะเพราะว่ามีญาติหรือว่าผู้ที่อุปการะเป็นพระนี่
ครับ
ก็โชคดีกว่าเขา
คือ ครับก็คือว่าพระเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยบัญญัติให้ พระสงฆ์เนี่ยมีวิถีชีวิตอยู่ได้เพราะญาติโยม ก็คือว่าถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน หมายความว่าถ้าเกิดไม่มีญาติโยมเนี่ย พระก็ไม่มีฉันข้าวนะไม่มีญาติโยมคอยใส่บาตรพระก็ฉันข้าวไม่ได้อันนี้ก็คือวิถีชีวิตของพระเนี่ยก็มีชีวิตอยู่ได้ด้วยคนอื่น นะครับอันนี้ก็ญาติโยมอุปถัมภ์พระพระก็อุปถัมภ์ญาติโยมบ้างก็ โลกมันจะได้สมดุลครับอาจารย์นะครับอันนี้ก็
จริงๆเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย
คือ
จะได้รับความอุปถัมภ์จากพระทุกวัด โดยปกตินะ คือ เจ้าวาดทุกวัดเนี่ยในประเทศไทยจะต้องแจกทุนการศึกษาให้ แก่เด็กนักเรียน ชั้นประถมก็ได้ชั้นมัธยมชั้นอุดมศึกษาก็ได้จะต้องแจกทุนมอบทุนให้ทุกปีเรียกว่า เป็นการบังคับไปในตัวให้พระเนี่ยตอบแทนต่อสังคมตอบแทนต่อใครก็ไม่สำคัญเท่ากับตอบแทนให้กับเยาวชน ให้เยาวชนเขาได้ รับพระคุณจากพระศาสนาจากวัดจากพระ และจะได้รู้ว่าโอ้ ครั้งหนึ่งเคยได้รับทุนจากทางวัดจากหลวงพ่อเจ้าวาดอะไรต่างๆอันนี้จะได้ไม่ลืมวัดนะพอโตขึ้นแล้วก็จะได้มีอะไรที่ช่วยเหลือวัดได้อะไรได้ก็ช่วยเหลือก็จะได้เป็นคนของวัดเป็นคนของพระพุทธศาสนา
อืม
อันนี้สำคัญนะ
ครับก็ตอนนี้ก็คือตอนเนี้ยเราก็มีพระคอยช่วยเหลืออยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็เราช่วยเหลืออะไรกับพระพุทธศาสนาบ้างอ่ะ
ก็เช่นมีงานสำคัญของวัดต่างๆเงี้ยค่ะก็ครอบครัวก็จะกลับไปต่างจังหวัดแล้วก็ช่วยงานต่างๆค่ะหนูก็จะเป็นช่างภาพประจำงาน
อืม อ๋อไปช่างภาพนะ
อ๋อ
เจ้าค่ะ
อืมอันนี้ก็เขาเรียกว่ามันเขาบอกว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ยซื้อเขาบอกว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ย มีความหมายเป็นล้านคำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ ข้อดีของภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คือความรู้สึกดีๆในภาพเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าคนในภาพจะเปลี่ยนไป อ่า อันนี้ก็คือข้อดีของภาพแล้วก็คือไหนๆก็เป็นคนที่พระพุทธศาสนาคอยส่งเสริมแล้วก็คอยช่วยอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยคือแล้วเราการที่จะเป็นคนดีอย่างเราได้เนี่ย เรามีคติธรรมประจำใจอะไรบ้างที่อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำความดีเรามีข้อคิดมีคติธรรมอะไรที่ว่า มันมีอยู่ในตัวเราเขาเรียกว่าเทวดาประจำตัวประจำใจก็คือเทวดานั่นแหละก็คือหลักธรรมที่คอยคุ้มครองตัวเราเอง
คือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะก็คือ
อืม
พึ่งตัวเองไว้ก่อนก่อนที่จะไปพึ่งคนอื่น เจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ยึดตัวเองเป็นหลักมากแต่ก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่างจากตัวเองก่อนเจ้าค่ะ
นี่มีมุมมองที่ไม่เหมือนเด็กทั่วไปนะ อันนี้มองแบบผู้ใหญ่ใช้ได้นะเพราะว่า คือคำสอนที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย ถ้าคนยึดถือไปปฏิบัติจนแบบ ว่าแบบแข็งอะ แบบสุดโต่งเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรใครเลย จะกลายเป็นคนที่หยิ่งยโสเป็นคนที่ไม่สนใจใครถือว่าเราทำได้ เรามีความสามารถเราทำได้ไม่ต้องพึ่งใครไม่ง้อใครอะไรเงี้ยจะกลายเป็นคนแข็งเป็นคนกระด้างนะ จากการยึดคำสอนอย่างนี้สุดโต่งเกินไป แต่ของบีนี่ มีการ ผ่อนลงมาว่าไม่ยึดติดใช่ไหม ไม่ยึดติดบางครั้งสามารถที่จะ เปลี่ยนรับฟังคนอื่นได้ จริงๆการทำอะไรได้ตัวเองเป็นสิ่งที่ดี ที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ช่วยเหลือบ้าง นั่นเป็นหนทางแห่งการสร้างบุญคุณ คุณความดีหรือว่า บุญคุณอ่ะเนาะเป็นการสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้น
อืม
นะ สมมติว่าถ้าคนเราเนี่ยไม่สนใจใครเลยคือคิดว่าตัวเองเนี่ย
เก่งแล้วอืม
เก่งละไม่สนใจใครเพราะนั้นไม่ต้องใครไม่ต้องมายุ่งกับเราไม่ต้องมาสนใจเราเราไม่สนใจใครเหมือนกันเราอยู่ได้โดยตัวเองคนคนนี้ก็จะไม่มีเพื่อนเลย
ครับ อืม
นะเพื่อนไม่มีบริวารไม่มี แต่เขาเข้าใจผิดว่าเขาอยู่คนเดียวได้ซึ่งความจริงในโลกนี้ไม่มีใครอยู่คนเดียวได้เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม
ใช่ครับอาจารย์
นะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระเจ้าแล้วยังอยู่รูปเดียวองค์เดียวไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ยังต้องไปเที่ยวโปรด สัตว์โลกคนอื่นเนี่ยเพื่อ
ครับ
บิณฑบาตโปรดสัตว์แล้วก็ได้ภัตตาหารมาฉันใช่ไหมถ้าพระเจ้าอยู่รูปเดียวจะฉันยังไงใครยังไงจะไปฉันที่ไหนได้เห็นไหมพระเจ้าเก่งที่สุดในโลกแล้วแต่พระเจ้าไม่อยู่คนเดียว
อ่า อ่า ใช่ครับ
แต่ช่วยเหลือตัวเองได้ นะตนเป็นที่พึ่งตนได้แต่ก็เปิดโอกาสให้คนอื่นได้ช่วยเหลือ
ครับ
เช่นไม่มีอาหารบิณฑบาตก็อาหารให้เขาฉัน เขาก็รู้สึกดีจังได้ช่วยเหลือคนอื่นเพราะนั้นความคิดที่น้องบีพูดเมื่อกี้เนี่ยนะก็น่าสนใจมากเป็นมุมมองที่น่าสนใจว่า นอกจากตัวเองจะแข็งแรงแล้วเนี่ยเรายังเมตตาแก่ผู้อื่นนะยังเอื้อเฟื้อยังสนใจใส่ใจกับผู้อื่นเอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่างนี้จะทำให้เราอยู่ในโลกอย่างประสบความสำเร็จเขาเรียกว่า ทั้ง โชคดีในมีความสำเร็จในชีวิตตัวเองด้วยแล้วก็มีคนรักมีอะไรต่างๆมีบริวารเยอะอะไรเงี้ย
ครับมีเพื่อนเยอะ
นะมีเพื่อนมีเพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะเพื่อนดีครับ
มีเพื่อนเยอะอันนี้เป็น
อืม
ก็เรียกว่า ในพุทธศาสนาน่ะมีเป้าหมายอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวเองสำเร็จแล้วไม่พอ ต้อง ให้คนอื่นได้มีส่วนร่วมกับเราด้วย
ครับ
นะ
ครับเขามีคำแซวอยู่คำหนึ่งครับอาจารย์ครับ
แล้วว่าไง
ก็คือเขาบอกว่าความทุกข์เนี่ย ความทุกข์เนี่ยมันมีวิธีแก้ปัญหาอยู่สองอย่าง
อืม
ครับหนึ่งความทุกข์ ก็คือ เราจะต้อง ทำตัวเองให้สำเร็จกับให้คนอื่นช่วยให้สำเร็จ ครับถ้าเกิดเรามองบนเผินมันก็อาจจะดู ทะลึ่งนะครับ <laughs> ก็คือแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยหลังจากที่ช่วยตัวเองสำเร็จแล้วเนี่ยคือหลังจากที่ตัวเองเนี่ยบรรลุธรรมแล้วเราก็แล้วก็ออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้คนอื่นเนี่ยพ้นทุกข์ด้วย ครับ
อืม
ครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ก่อนซึ่งแนวคิดการช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ก่อนเนี่ยเป็นแนวคิดของนิกายมหายานแต่ก็เป็นในของศาสนาพุทธเหมือนกันคือช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ก่อนแล้วก็ตัวเองค่อยพ้นทุกข์ทีหลัง ครับแต่ว่า
คือนิกายมหายานเนี่ยเราต้องศึกษาเขาดีๆนะ
ครับ ครับ
คือเราถ้าเราศึกษาในมุมมองเถรวาทเราอาจจะมีความคิดที่ไม่เหมือน ไม่ตรงกับเขา การที่เขาบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย นะใช่ไหม
ครับ
ช่วยเหลือคนอื่นก่อนที่จะ ให้ตัวเองพ้นทุกข์เนี่ย
ครับ
จริงๆก็ทำไปพร้อมๆกันนั่นแหละ
ใช่
การให้คนอื่นพ้นทุกข์กับการปลดตัวเองออกจากวงทุกข์เนี่ยก็ทำไปพร้อมๆกันนั่นแหละ ก็ไม่ใช่ว่าทำมาก่อนแล้วตัวเองแบบว่ายอมทนทุกข์ไม่ใช่ คือถ้าเขามีทุกข์เขาจะช่วยคนอื่นได้ยังไง
ครับ
นึกออกปะเพราะนั้นการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตที่เป็นสุขเนี่ย ต้องมีจิตที่เป็นสุขถึงจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ คนมีทุกข์อยู่เนี่ย ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะจะหนักใจอยู่กับทุกข์ตัวเองนึกออกปะ มันจะมองไม่เห็นทุกข์คนอื่น
ครับ
นะเพราะนั้นเอาใจเขามาใส่ใจเราเห็นตัวเองด้วยเห็นคนอื่นด้วยอะไรด้วยก็ จะ
ครับ
เป็นคนที่ เป็นคนดีในสังคมตัวเองดีด้วยคนอื่นดีด้วย
ครับ คนอื่นดีด้วย ครับแล้วก็เอาอย่างเช่นคำถามสุดท้ายเรา เรา มีคติธรรมประจำใจหรือว่าเรา
คติธรรมบอกไปแล้ว
มีอะไร มีอะไรอยากจะฝากกับเยาวชนรุ่นใหม่บ้างไหมว่าเออคือเราเองเนี่ยก็ในสายตาของ รุ่นพี่นะรุ่นพี่มองรุ่นน้องหรือว่าคนทั่วๆไปก็ได้เรามีอะไรที่จะฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหม
อยากจะฝากเรื่อง การยึดติดเจ้าค่ะ ของบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ควรจะยึดติดมากนะคะเพราะขนาดร่างกายของเราเองยังไม่ใช่ของเราเลยเจ้าค่ะ อย่าไปยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปค่ะ
นะโอ้โห คำฝากเนี่ยน้องบีฝากนี่ฝากระดับปรมัตถธรรมเลยนะรู้ป่ะ
อืม ครับใช่
การไม่ยึดติดนี่ก็คือการละความยึดมั่นถือมั่นเรียกว่าปล่อยวางอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเป็นคำสอนสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือ ไม่ยึดถือในตัวตนใดๆทั้งสิ้น ปล่อยวาง ไม่ยึดติดนี่คือปล่อยวางอันนี้เรียกว่าเป็นสุดยอดแห่งคำสอนนะ แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ ได้ ถือเอา แก่นคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ได้อย่างนี้ ก็คิดว่า น้องบีเนี่ยดำเนินชีวิตไป ทำหน้าที่ตัวเองไป เรียนไปทำงานไปด้วยช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยตอบแทนพระคุณพ่อแม่ไปด้วย ทั้งหมดนี้ทำไปด้วยหน้าที่โดยหน้าที่โดยภาระหน้าที่นะ แต่ว่าไม่ยึดติดว่าเราทำ เพราะว่าเราอยากจะให้เขาชมว่าเราเป็นคนดีอยากจะให้เขาชมว่าเราเป็นคนกตัญญูเราไม่ได้ทำแบบนั้นใช่ไหมเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะแต่เราทำเพราะว่า เราเป็นลูก พ่อแม่มีความปรารถนาอยากให้ลูก เรียนจบ มีความรู้มีความสามารถมีงานทำแล้วก็เป็นลูกที่ดีด้วยไม่ใช่สำเร็จข้างนอกแต่ในบ้านไม่สำเร็จไม่ได้นะสำเร็จข้างนอกก็คือเรียนสำเร็จ นะทำงานสำเร็จแต่ในบ้านต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ด้วย นะเพราะนั้น ได้ทำหน้าที่ครบทั้งข้างในทั้งข้างนอก อันนี้ถือว่าเป็นแบบอย่างของเยาวชนคนรุ่นใหม่ท่านผู้ชมทุกท่าน น้องบีคุณทิตาเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นแบบอย่างได้นะฮะของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดมุมมอง มีหลักธรรมประจำใจ ไม่ได้มีแต่ความคิดเท่านั้นแต่ว่าสิ่งที่เขาทำ ในชีวิตประจำวันก็คือการศึกษาเราเรียนก็เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ดูแลพ่อแม่ไปด้วยนะแล้วก็มีหลักธรรมประจำใจไปด้วย ทำอย่างนี้ก็จะทำให้ชีวิตนั้นสำเร็จ ประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขและทุกคนที่อยู่รอบข้างตัวเธอก็มีความสุขด้วยวันนี้ขอบคุณ อนุโมทนาสาธุกับน้องบีนะมาร่วมออกรายการกับอาจารย์ได้ เรียกว่าฝากสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมให้กับสังคมก็จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นต้นแบบเป็นอะไรดีๆให้แก่
เจ้าค่ะ
อืม
สังคมได้นะก็อนุโมทนาสาธุนะให้มีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะ
อ่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านรายการในช่วงต้นนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวพบกันช่วงที่2เรามีเยาวชนคนรุ่นใหม่มาพบกับท่านผู้ชมอีกขอพบสิ่งที่น่าสนใจก่อน